สวัสดีนะคะทุกคน วันนี้มาเบิ่งนะคะว่า อาหารเที่ยงที่เปรี้ยวกินวันนี้ เปรี้ยวกินอาหารเที่ยงอิหยังอยู่หม่องทำงาน อันนี้จะเป็นขนมปังนะคะ กับมันฝรั่ง แฟนเปรี้ยวเอามันฝรั่งสดนะคะ ไปต้มนะคะ แล้วก็มาบดใส่กับสมุนไพรนะคะ แล้วก็พริกไทยอิหยังซี้นะคะ นี่เป็นมันฝรั่งบดนะคะ เปรี้ยวก็เอามาทากินกับอันนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นโยเกิร์ตธัญพืชนะคะ เปรี้ยวก็จะทานท็อปปิ้งกับบลูเบอร์รี่ แล้วก็ลูกฮาฟสโตน วิตามินซีสูงนะคะ แล้วก็บยอนแบร์ บยอนแบร์นี่คือแบล็คเบอร์รี่นะคะ เนี่ยค่ะ นี่แหละค่ะ คืออาหารของเปรี้ยว เปรี้ยวเอาไปอุ่นนะคะ อร่อย <laughs> ที่เปรี้ยวกินอาหารแบบนี้เพราะว่า วันหยุดเสาร์อาทิตย์เปรี้ยวกินอาหารที่มีโซเดียม แล้วก็ปลาร้าน้ำปลาหลายนะคะ เสียงเปรี้ยวก็จะแหบ ตาเปรี้ยวก็จะโปน คือเปรี้ยวเป็นไทรอยด์เป็นพิษนะคะ ไทรอยด์เป็นพิษของเปรี้ยวนี่คือ ไทรอยด์ของเปรี้ยวชอบเวลาเปรี้ยวกินไอโอดีนนะคะ มันบ่ดีสำหรับเปรี้ยว คอเปรี้ยวนะแม่คะ เปรี้ยวก็เลยลองมากินอันเพื่อสุขภาพเบิ่งจักอาทิตย์หนึ่งนะคะ อาจจะดีขึ้นจั่งซี้นะคะ สวัสดีจ้าท่านผู้ชมทุกท่าน เจอกับช่องสาวอีสานไลฟ์อินสวีเดนอีกแล้วเนาะจ้า เจอเปรี้ยวผู้เก่าอีกแล้วเด้อจ้า เปรี้ยวก็กินอาหารเที่ยงไปแล้วค่ะ ง่ายๆ สบายๆ เปรี้ยวจะเฮ็ดอิหยังเนาะวันนี้ <laughs> ทุกคน เปรี้ยวไปเจอดอกไม้นะคะ อยู่ร้านขายของเนาะค่ะ ถูกมากเลย อันนี้จะอยู่ที่ราคา 15 โครเนอร์เนาะค่ะเนาะ กะคูณ 3.1 เข้าไปนะคะ คือเงินไทยบ้านเฮา ส่วนอันนี้ <laughs> ราคา 5 โครเนอร์ค่ะ 15 บาท เปรี้ยวก็จะมาจัดใส่แจกันนะคะ ให้บรรยากาศในร้านเบิ่งสวยแน่นะคะ เพราะเปรี้ยวบ่ได้เปลี่ยนดอกไม้ในร้านมาโดนแล้ว จนดอกไม้เก่านะแม่ค่ะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปเอามาให้เบิ่งนะคะ เนี่ยค่ะ ดอกไม้อันนี้เปรี้ยว ตั้งแต่เปรี้ยวเปิดร้านใหม่ๆ นะคะ เปรี้ยวซื้อมาใส่จนว่าเก่าหมด <laughs> แล้วอันนี้ก็เป็นดอกบัวน้องสาวซื้อมาจากเมืองไทยให้นะคะ ก็เริ่มเก่า เริ่มอิหยัง โดนแดดโดนอิหยังนะคะ คือเปรี้ยวก็จะใส่ อันนี้คือลูกค้าให้มานะคะ บ่แม่นลูกค้าดอก อันนี้เป็นแม่หมอค่ะ เปรี้ยวไปเบิ่งดวงกับเพิ่น เพิ่นเป็นคนต่างชาตินะแหมค่ะ คนอาหรับเนาะค่ะเนาะ เพิ่นให้มา เพิ่นว่าเอาไปไว้ในร้านเธอเด้อ จะหนุนนำให้ชีวิตการงานเธอดีขึ้น เพิ่นให้เปรี้ยวมา เปรี้ยวก็เก็บไว้โดนแล้วล่ะค่ะ นั่นล่ะค่ะ วันนี้เนาะค่ะ เปรี้ยวก็จะมาจัดแจกัน แล้วแต่เปรี้ยวก็จะพูดถึงการทำงานนะคะ แล้วก็พูดถึงคำถามมากมายเนาะค่ะว่า บ่ว่าจะเป็นลูกค้านะคะ มานวดกับเปรี้ยว เขาก็จะถามเปรี้ยวว่า คุณเคยกลับบ้านบ่อยครั้ง ปีหนึ่งคุณกลับบ่อยไหม เปรี้ยวเลยบอกว่าบ่ มาอยู่เมืองนอกนาน ทำไมถึงไม่ค่อยกลับเมืองไทยนะคะ มันมีที่มาและที่ไป แล้วก็มีเหตุผล ต่างคนก็ต่างความคิดเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของเปรี้ยวเด้อจ้ะ สำหรับเปรี้ยวเนาะค่ะ เป็นหยังเปรี้ยวคือจั่งบ่ค่อยอยากกลับเมืองไทย เปรี้ยวอยากกลับนะคะ แต่ว่าเปรี้ยวมีความคิดเห็นนะคะว่า มีคำถามเนาะค่ะจากลูกค้า ลูกค้าถามเปรี้ยวว่า เปรี้ยวให้ฉันถามเธอแหน่ เธอกลับเมืองไทยปีหนึ่งบ่อยหรือเปล่า ประมาณซี้ เปรี้ยวบอกว่าบ่นะ เพราะว่าบางคนเขากลับทุกปีจั่งซี้นะคะ คนไทยที่เขารู้จักจั่งซี้นะคะ แล้วสำหรับเปรี้ยวล่ะ เปรี้ยวคือบ่กลับ โดนปานใดจั่งกลับบ้าน เปรี้ยวเลยบอกว่า เปรี้ยวกลับ 4 ปีหรือว่า 5 ปี หรือว่า 6 ปีกลับเทื่อหนึ่ง แล้วแต่ความสะดวก ไปว่าจั่งซี้ ฮะ อิหยังนะ ลูกค้าว่าทำไมคะ เธอ ฉันฟังผิดหรือเปล่า ว่าบ่ อีหลี เธอคือบ่กลับบ้านบ่อย ก็เลยว่า เอ้า ก็ช่วงล่าสุดมีโรคอันเด ฉันก็เลยบ่กลับ ปกติฉันจะกลับประมาณ 4 ปีหรือ 5 ปีกลับเทื่อหนึ่ง ก็เลยว่าจั่งซี้ เอา เป็นหยังเธอคือกลับ คือโดนแท้ เธอบ่คิดฮอดพ่อฮอดแม่ บ่คิดฮอดบ้านเธอติ พ่อแม่เธอยังมีชีวิตอยู่บ่ <laughs> ลูกค้าถามเปรี้ยว เปรี้ยวก็มีนั่นล่ะ ว่าจั่งซี้ ลูกค้าก็ถาม ถามคือเขาอยากรู้นะคะ เขาว่ามันบ่ปกติ คนบ่กลับบ้าน 4 ปี 5 ปี มันเป็นไปได้จั่งใด มันอยู่จั่งใดจั่งซั้น เปรี้ยวก็เลยบอกกับลูกค้านะคะว่า เธอฟังเด้อ ฉันสิเว้าสู่เธอฟัง ฉันตื่นนอนมาเนี่ย ฉันโทรหาแม่ฉันทุกวันเลยอันดับแรก แล้วฉันเนี่ยนะ เสาร์อาทิตย์ ฉันโทรหาแม่ฉัน เช้ากลางวันแลง จนแม่ฉันหนหวย ลูกค้าหัวเราะเปรี้ยว เอาปานนั้นติเปรี้ยวบอก เปรี้ยวเลยบอกว่าฉันนี่บ่เคยให้แม่ฉันรู้สึกโดดเดี่ยวเดียวดายเด้ <laughs> ฉันโทรหาครอบครัวฉันบ่อย แล้วการที่ฉันบ่ได้กลับบ้านบ่อยๆนี่มันก็มีเหตุปัจจัยหลายอย่าง เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของกิจการ แล้วถ้าฉันจะปิดร้านเกิน 2 อาทิตย์ 3 อาทิตย์นี่มันก็เป็นไปบ่ได้ แล้วก็คือฉันจะต้องเอาเงินมาหมุนเวียนจ่ายภาษีอิหยังจั่งซี้นะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวจะเล่าต่อนะคะเนาะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปลบข้อมูลก่อนมันเต็ม นั่นล่ะค่ะ เดี๋ยวเราคุยต่อเนาะค่ะ หลังจากที่เปรี้ยวเล่าให้ลูกค้าฟังว่า บางครั้งถ้าฉันจะตามใจตัวเองกลับทุกปีนะ ฉันก็เฮ็ดได้ แต่ฉันบ่ได้คิดแค่ฉันอยากกลับแล้วก็กลับเลย ฉันมีเหตุผลหลายอย่าง เปรี้ยวว่าจั่งซี้ อิหยังเหตุผลของเธอ เพิ่นก็ถามเนาะ เปรี้ยวก็เลยบอกว่า ลูกค้าถามหลายนะคะ เพราะว่าเขาสงสัยว่าเปรี้ยวใช้ชีวิตอยู่แบบใด เปรี้ยวบอกว่า ฉันเนี่ยอยู่ไกลก็จริง แต่ฉันโทรหาแม่ฉันทุกวัน คือคนปกติเขาก็โดนๆโทรอยู่แล้วจั่งซี้นะ อาทิตย์หนึ่งอันบ่อยสุดสำหรับฝรั่งเนาะค่ะเนาะ แต่เปรี้ยวโทรทุกวันนะ เปรี้ยวว่าจั่งซี้ ตื่นเช้ามานี่อันดับแรกเลย ฉันจะโทรหาแม่ฉัน อย่างบ่มีเวลาเลย ฉันจะคุยกับแม่ฉัน 10 ถึง 15 นาที แล้วก็ถ้าวันใดบ่ค่อยมีเวลา จะโทรบ่อยแหน่ เช้าหรือว่าตอนกลางวันพักเที่ยงจั่งซี้นะ 5 นาทีก็มี เปรี้ยวว่าจั่งซี้ ฉันจะเติมเต็มความรู้สึก ฉันจะคุยหยอกล้อครอบครัวของฉันตลอดเวลา ฉันบ่เคยให้พ่อแม่ของฉันเหงา แล้วก็คือเฮาส่งกำลังใจให้กันตลอดเวลา เออ เป็นอีหยังที่ดีมากเลยนะเปรี้ยว บอกใช่ แล้วการที่ฉันไปอยู่กับพ่อกับแม่ แต่ฉันบ่มีเวลาให้เขา มันก็มีค่าส่ำเก่า แล้วการที่ฉันวางแผนทุกมื้อนี่คือ หนึ่ง ฉันมีบริษัท ฉันจะต้องเสียภาษี ฉันบ่ได้เป็นพนักงานที่จะมีเงินอันพักร้อน แล้วก็มีคนจ่ายให้ฉัน 80 เปอร์เซ็นต์ ฉันต้องยืนด้วยลำแข้งของตัวเอง อยู่นี่เขาสิเอิ้นว่า stå på egna ben คือคล้ายว่ายืนด้วยลำแข้งของตัวเอง จะต้องเป็นคนจ่ายทุกอย่างจั่งซี้นะคะ แล้วก็บ้านฉันก็ต้องผ่อน ไปว่าจั่งซี้ แล้วก็บริษัทกว่าจะอยู่โตก็ต้องใช้เวลา แล้วก็ช่วงที่เกิดวิกฤตต่างๆ ฉันบ่ได้รับเงินช่วยเหลือจากตำบลนี้เลย ฉันต่างหากที่ต้องจ่ายภาษีมากกว่าเดิมที่จะต้องไปเฮ็ดให้คล้ายๆว่าบริษัทอยู่ได้จั่งซี้นะ รายจ่ายค่อนข้างเยอะ เออ ฉันเข้าใจเปรี้ยว ฉันเข้าใจ แล้วร้านของเปรี้ยวบ่ได้มีเงินสด เปรี้ยวว่าจั่งซี้ แล้วเปรี้ยวใช้อิหยังก็ต้องเป็นแบบ คือเราต้องโชว์เงินตลอดเวลา แล้วแบบ เอาง่ายๆ เราเสียภาษีแพงนะคะ รายจ่ายเฉพาะบริษัทก็เสียเป็นหลักแสนบ้านเฮาแล้ว ได้จะค่าผ่อนบ้าน ค่าไฟอิหยังอีกหลักแสนบ้านเฮานะคะ แล้วค่ากินค่าอยู่อีกต่อเดือนจั่งซี้นะคะ คือนี่รายจ่ายที่เปรี้ยวพูดให้ฟังนี่คือขั้นต่ำนะคะ อยู่ที่ประมาณ 200,000 บาทต่อเดือนสำหรับเปรี้ยว แล้วเปรี้ยว สำหรับเปรี้ยวนะคะ เปรี้ยวความคิด อันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวเนาะค่ะ เงินที่เปรี้ยวซื้อตั๋วเครื่องบินนะคะ ในช่วงที่อยากกลับบ้านเนี่ย เปรี้ยวไปเบิ่งแล้ว มันอยู่ที่ประมาณ 60,000 บาทนะคะ 60,000 บาท เงิน 60,000 บาทที่เปรี้ยวจะไป แล้วเปรี้ยวก็ต้องไปจ่ายค่าโรงแรม จ่ายกินค่าอยู่ค่าเที่ยวสำหรับ 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์ ก็หลักแสนนะคะเนาะ แสน 2 แสน 3 แสนก็ว่าไป เพราะกลับเมืองไทยมันจะอยู่ประมาณ 300,000 บาทนะคะ ประมาณนี้ เปรี้ยวประมาณให้เนาะค่ะเนาะ แล้วเปรี้ยวเอาเงินตรงนี้นะคะ ไปซื้อให้กับข้าวกับน้ำอร่อยๆ ให้พ่อแม่กิน เปรี้ยวว่าเปรี้ยวได้ความสุขทางใจมากกว่ากลับไป ถามว่าเปรี้ยวอยากไปบ่ เมื่อก่อนนะคะ เปรี้ยวเป็นเด็กน้อย เปรี้ยวจะกลับทุกปีเลยตอนเปรี้ยวอยู่นี่นะคะ พอเปรี้ยวเริ่มมาใหญ่ขึ้นอายุ 25 ถึง 27 ความคิดความอ่านเปรี้ยวก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง เปรี้ยวอยากซื้อบ้าน เปรี้ยวอยากสร้างครอบครัว เปรี้ยวก็เลยซื้อบ้าน เพราะว่าการที่เปรี้ยวจ่ายค่าเช่าแต่ละเดือนนะคะ คือเงินมันหายไปแล้ว มันอยู่ที่ประมาณหลัก 40,000 50,000 บาทต่อเดือนนะคะ แล้วเปรี้ยวคือจ่ายแค่ค่าเช่านะคะ แล้วเปรี้ยวก็ต้องซักผ้า แล้วเปรี้ยวก็ต้องไปจองคิวซักผ้ากับคนอื่นโดนนะคะ เปรี้ยวก็เลยมาคุยกับแฟน พอมามีแฟนตอนเปรี้ยวอายุ 30 เนาะค่ะ เปรี้ยวก็เลยวางแผนการใช้เงินใหม่ จัดระบบระเบียบ แล้วก็ซื้อบ้านนะคะ เพื่อที่จะให้เฮามีที่ซักผ้า แล้วก็เฮ็ดให้เปรี้ยวเห็นนะคะว่าความสำคัญของในอายุเพิ่มขึ้นมาคือความมั่นคงของชีวิตจั่งซี้นะคะ เปรี้ยวก็เลยวางรากฐานชีวิตของตัวเองค่อนข้างขึ้นมาอีกระดับหนึ่ง นี่แหละค่ะ คือเป็นหยังคือบ่อยากกลับไทย เป็นหยังคือมาอยู่เมืองนอกนาน ทำไมถึงบ่กลับเมืองไทย ทำไมถึงบ่กลับบ้าน บ่คิดฮอดบ้านแน่บ่ ฝรั่งเขาถามนะคะ เปรี้ยวก็เลยเล่าเหตุผลให้ฟังว่าค่าใช้จ่ายของคนเป็นเจ้าของกิจการมันบ่แม่นถูกๆ ช่วงที่เกิดวิกฤต 2-3 ปีมานี่ เปรี้ยวก็ยังต้องจ่ายภาษีราคาเดิม จากที่เปรี้ยวเคยจ่ายเดือนละ 100,000 บาท เปรี้ยวคิดให้ฟังเนาะค่ะเนาะ อันนี้อย่างต่ำเนาะค่ะ 100,000 บาท เปรี้ยวก็จ่ายอยู่เหมือนเดิม เปรี้ยวว่าจั่งซี้ เพราะว่ากฎหมายอยู่นี่นะคะ ถ้าเฮาเคยหาเงินได้ปีหนึ่งส่ำใด เฮาจะจ่ายภาษีแบบนั้นจนสิ้นปีนะคะ แล้วช่วงสิ้นปีนี้ก็จะเป็นอันรายจ่ายภาษีของปีหน้าจั่งซี้นะคะ มันคือปีนี้ของเฮาจ่ายอยู่ตอนนี้คือเป็นของปีที่แล้วจั่งซี้นะคะ คือเฮาจะต้องจ่ายทุกเดือนแบบนี้ แล้วก็เดือนเว้นเดือนอีกจั่งซี้นะคะทุกคน เหมือน ทุกเดือนเปรี้ยวจ่ายอยู่แล้วประมาณ 80,000 สมมุตินะคะ 80,000 บาท แล้วก็เดือนเว้นเดือนเปรี้ยวก็จ่ายอีกก้อนหนึ่งก็คือหลักแสนจั่งซี้นะคะ คือมันเป็นอีหยังที่ค่อนข้างแพง การใช้ชีวิตอยู่ในสวีเดนนะคะ แล้วก็การที่ทำงานเป็นเจ้าของกิจการก็จ่ายภาษีค่อนข้างแพง เฮ็ดอีหยังเฮาต้องมีเงินสำรองอย่างต่ำเลยนี่คือครึ่งปีนะคะ เพื่อเกิดเหตุอีหยังขึ้นในบริษัทเฮา สุขภาพเฮาบ่แข็งแรง เฮาก็ต้องเอาเงินตรงนั้นออกมาหมุน เปรี้ยวก็เอาเงินเก็บพวกนั้นนะคะ ออกมาจ่ายค่าภาษีอีหยังตอนที่สุขภาพเปรี้ยวแย่จั่งซี้นะคะ เพียงแต่เปรี้ยวบ่ได้บอกไผว่าเปรี้ยวเป็นอีหยังจั่งใดจั่งซี้นะคะ นี่แหละค่ะคือชีวิตในต่างแดนนะคะ บ่ได้ง่าย แต่ก็บ่ได้ยากสำหรับเปรี้ยว ถ้าเฮาวางแผนการใช้ชีวิตให้ลงโตนะคะ มันก็จะเฮ็ดให้ชีวิตเฮาง่ายขึ้น เปรี้ยวคิดแบบนี้นะคะ แต่เปรี้ยวก็จะกลับเมืองไทยแล้วนะคะ ปีนี้ <laughs> นั่นแหละค่ะ เปรี้ยวขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตาม แล้วก็รับชมช่องน้อยๆของเปรี้ยว ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า มีความสุขในวันวาเลนไทน์พรุ่งนี้นะคะ เดี๋ยวเปรี้ยวไปจัดดอกไม้ต่อก่อน บ๊ายบาย